จัดให้ตามคำขอพี่น้องออเดอร์แปดนี่เห็นแล้วบาทเนี่ยผู้ใดขอมาออเดอร์แปดนี่ลงแล้วลงแล้วงานนี่ ลงออเดอร์แปดให้แล้ว นี่ ตู้เบส เลี่ยงกันอยู่พี่อยู่กลางพี่พี่น้องออเดอร์แปดนี่เด้อผู้ใดถามหาออเดอร์แปดลงให้แล้วมื้อนี้ จัดไปเลยหกหน่วย นี่ละ สำหรับออเดอร์แปด เช็คเช็คแล้ว ใส่ได้หกหน่วยนี่ละก็เลยเอามา จวดจัดเลยมื้อนี้ ผู้ใดถามหาออเดอร์แปดลงให้แล้วพี่น้องมื้อนี้ นะ หกใบหกหน่วยเลย ครับนี่ออเดอร์แปด ส่วนนักเป็นกระตู้เบสสุดเก่า แล้วก็กลางแหลมสุดเก่านะครับ ส่วนออเดอร์แปดลงให้แล้วมื้อนี้บ่ต้องห่วงผู้ใดถามหาออเดอร์แปดมาแล้วมาแล้ว นะครับทีมงานกำลังตกแต่ง ทางด้าน ตู้ลำโพงนะครับเอา มื้อแรกนี่ละมื้อแรกนะครับพี่น้องโอ้ยเสียง อึกกระทึกคือโคมอยู่ทั้งพุ่น พุ่นนะครับทั้งพุ่นเพิ่นเป็นรถบัม นี่ครับหลังคาอยู่นี่รถบัมแล้วก็มีวงอีกวงหนึ่งอยู่พุ่น นะครับส่วนทางเฮากะกำลังจัดเตรียม สถานที่ <coughs> ถ้าต้อนรับ พี่น้องเฮา นะครับจะเขามาเที่ยวมื้อนี้งานมื้อนี้เป็นงานแรกนะครับ ลงออเดอร์แปดให้พี่น้องนำเลยมื้อนี้นะครับเห็นปัญหามาหลาย นะครับ ส่วนสำหรับโคกหลังเวทีเฮากับพุ่นละ สูงเจิงเทิงอยู่เทิงพุ่นละพี่น้องติดฟืนติดไฟเรียบร้อยแล้วมื้อแรงกะ จวดจัด เพราะว่าเมื่อคืนนี่เฮา เมื่อคืนนี่เฮาล่องเสียงล่องไฟเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ซ่องทายสูแนวก็เอาเอื้อนตัวเนี่ย จวดจวดจวดไปช่องเท้าสูแนวจานเล็กเมื่อกีตาร์ นะครับ อ่าเพิ่นกระไทยพี่น้องเบิ่งน้ำกัน กำลังตกแต่งเบสอีก สบายดี สบายดีสบายดี กำลังถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน พี่น้องเพิ่นถามหาออเดอร์แปดก็เลยลงให้เพิ่นนี่ตามคำขอเลยมาในจัดให้เพิ่นเลย อ่าทีมงานเฮาก็กำลัง ตกแต่งระบบ เสียง อ่าตู้เบสหน่วยใดมันสั่นมันค้อนมันอาจากหลวมในเฮาก็ขันเขามันแน่น
ออเดอร์แปดประมาณจะซื้อด้วยนะออเดอร์แปดนะ เอาเป็นห้างโคโยตี้ผมด้วยนะ
อืมพวก
ยังพันเอาตารางมาเอาออกมาซื้อ
ออเดอร์แปดนี่ เอามาหกตัวพี่น้องนะครับปกติก็มีหลายอยู่ดอกแต่ว่าเอามาหก นะเช็คเอาแบบสมบูรณ์ที่สุดลงมาเมื่อนี้ นะครับ โอ้จานเบี้ยวก็มาฮอดแต่โดนแล้วมาเนี่ย สบายดี มาแต่เช้าปุ่นน่ะโอ้ ไปอยู่ไสคือบ่เห็นกันกันว่ามาแต่เช้า <laughs> ไปขี่รถบัมอยู่ว่าจัก <laughs> โอ้ยสังกะสีปังกับปังกับปังกับเลยทั้งพุ่น มันนี่มีสังกะสีอ้อมได้พี่น้องนะครับถือว่าเป็นงานแรกก็ว่าได้ได้เนี่ยสังกะสีเฮ็ดแบบรูปแบบคอนเสิร์ต นะครับเฮ็ดเป็นแบบรูปแบบคอนเสิร์ต เก็บบัตรก็ได้นะครับเนี่ยเป็นสังกะสีสูงสองเมตร นะครับกว้างสามเมตร เป็นงานแรกก็ว่าได้นะเอาสังกะสีลงอ้อม นะครับ ไปแล้วบ่กินข้าวบ่ ไปไป ไปกินข้าวคือว่ามีลาบงัวอยู่บ้านน้องไส้จัดหลอยเพิ่นมาได้เมียอยู่นี่นะครับน้องผู้ต่อจากจัดหลอย เท้าจอยเท้าจอยเพิ่นมาเอาเมียอยู่นี่เพิ่นเอื้อนไปกินซีนกินไข่ว่าซั่นไปหารีวิวพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวไปซอยซีนงัวก่อนบาดนี่ไปเบิ่งอยู่เฮือนบ้านน้องไส้จัดหลอยเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ นะครับมื้อนี้ก็จวดจาดมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเต็มที่เต็มที่ทีมงานหนุ่มแสงเดือนเฮาจวดจาดไป